สามสิบเจ็ด ครับ เพิ่มอุณหภูมิให้กับก๊าซนะครับ จาก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะ แล้วก็เช็คดูครับว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยข้อไหนผิดครับ โอเคครับ เวลาพูดถึงกฎของแก๊สนะครับ ก็ต้องขึ้นสูตรนี้มาก่อนใช่ไหมสูตรพื้นฐานตรงนี้นะครับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ครับ โอเคนะ ทีนี้ข้อนี้ครับ เป็นการเพิ่มอุณหภูมิครับ อุณหภูมิก็คือตัวแปร T ตรงนี้นะครับ เป็นอุณหภูมินะ เพียงแต่ว่าที่สำคัญครับ อุณหภูมิ T ตรงนี้เนี่ยเขาเน้นนะครับว่าต้องเป็นหน่วยเคลวินนะครับ ถึงเอามาแทนค่าได้นะ เขียนไหมครับ ต้องเป็นหน่วยเคลวินนะ ต้องเป็นหน่วยเคลวินครับ ถึงจะสามารถเอามาแทนค่าได้ แต่ทีนี้ที่โจทย์ออกมาให้เนี่ยหน่วยนะครับเป็นองศาเซลเซียสครับ ดังนั้นต้องมีการแปลงนะครับให้เป็นเคลวินก่อนนะ ถึงสามารถเอามาแทนค่าได้ครับโอเคนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูครับข้อที่เนี่ยเป็นการพิจารณาแนวโน้มนะครับว่าถ้าเพิ่มอุณหภูมิเป็น สอง เท่านะครับ อันนี้นะเพิ่มอุณหภูมิครับเป็น สอง เท่า แต่ว่า สอง เท่าขององศาเซลเซียสนะครับไม่ใช่เคลวินนะ ตรงนี้ครับเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยองศาเซลเซียสเป็น สอง เท่า จะส่งผลครับให้ตัวแปรอื่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะ แม้ว่าองศาเซลเซียสนะครับตัวเลขเนี่ยจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ก็คือการเพิ่ม สอง เท่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าแปลงเป็นหน่วยเคลวินครับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยคิดเป็นเคลวินครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเคลวินนะครับจากเซลเซียสเป็นเคลวินต้องบวกเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับจำสูตรตรงนี้ไว้นะ บวกไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครับก็จะกลายเป็นหน่วยเคลวินนะครับแปลงหน่วยง่ายนะ อันนี้ครับบวกไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยก็จะได้นะครับเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปด ครับโอเคไหมเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะครับสำหรับอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะ ส่วน ห้าสิบ องศาเซลเซียสครับ ห้าสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือ สามร้อยยี่สิบสาม เคลวินครับ อันนี้นะครับคือ สามร้อยยี่สิบสาม เคลวินนะ เราลองดูครับจาก สองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยกลายเป็น สามร้อยยี่สิบสาม ครับ มันคือคูณสองไหม มันไม่ใช่คูณสองนะครับ แสดงว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าสมการครับ สมการเนี่ยตัวแปรนะครับ ตัวแปร v กับตัวแปร t นะครับ มันจะแปรผันตรงกันนะ โอเคนะครับ อันแรกเนี่ยครับเขาถามถึงปริมาตรใช่ไหมพี่ก็เลยเอาตัวแปร v กับ t เนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะ v ก็คือปริมาตรครับ จริงอยู่ว่าในสูตรเนี่ยสามารถเขียนได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิครับ แต่ทีนี้ต้องเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวินครับโอเคไหมถึงแม้นะครับว่าเซลเซียสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไป สอง เท่า แต่ปริมาตรก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ เพราะว่าเราแทนค่าตัวเลขเนี่ยเราแทนค่าหน่วยเคลวินนะครับ แทนค่าตัวเลขตรงนี้เข้าไปนะ ในเมื่อ สองร้อยเก้าสิบแปด กลายเป็น สามร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม สอง เท่า ดังนั้น ปริมาตรเนี่ยครับก็ไม่ควรจะเพิ่ม สอง เท่านะครับ ข้อนี้ก็ผิดครับ โอเคนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเขียนเนี่ยปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิเนี่ยก็คืออุณหภูมิเนี่ยครับถ้าเพิ่ม สอง เท่า ปริมาตรก็เพิ่ม สอง เท่าใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้ครับอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้เพิ่ม สอง เท่านะครับ เพราะว่าเราไม่ดูจากองศาเซลเซียส เราดูจากหน่วยเคลวินนะ ซึ่งเคลวินเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มค่าเป็น สอง เท่า ดังนั้น ปริมาตรก็ไม่ได้ควรจะขึ้นมาเป็น สอง เท่าเหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าต้องการเปรียบเทียบนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นมากี่เท่าเนี่ย ก็ต้องเปรียบเทียบครับ ตัวเลขที่เป็นอุณหภูมิเคลวินนะครับโอเคไหม เปรียบเทียบดูครับว่าสองเก้าแปดเนี่ยเป็นสามสองสามนะครับมันเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดกี่เท่านะ ก็สามสองสามตรงนี้ตั้งใช่ไหม แล้วก็หารด้วยสองเก้าแปดครับ คิดเลขออกมานะครับจะได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับแสดงว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะตรงนี้ครับเพิ่มมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ถ้าอุณหภูมิเนี่ยครับในหน่วยเคลวินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าปริมาตรก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเหมือนกันครับแปรผันตรงกันนะอันนี้นะครับถึงจะถูกนะเพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบจากตัวเลขที่เป็นอุณหภูมิเคลวินนะครับโอเคไหม ต่อมาข้อสองครับข้อสองเนี่ยเปรียบเทียบถึงความหนาแน่นนะครับจริงอยู่ว่าในสูตรแบบนี้ไม่เห็นตัวแปรความหนาแน่นครับแต่เราสามารถแปลงสูตรได้นะ n ตัวเล็กตรงนี้ครับมันก็คือโมลใช่ไหมครับโมลนะครับแปลงมาจากอะไรครับโมลนะโมลนะครับหรือว่า n เล็กตรงนี้นะมันแปลงครับมาจากมวลมวลนะครับหารด้วยมวลโมเลกุลครับโอเคนะมวลโมเลกุลของแก๊สครับ อันนี้ครับเป็นสูตรของมันนะดังนั้นสามารถเขียนเป็น พี วี เท่ากับมวลครับมวลของแก๊สหารด้วยมวลโมเลกุลของแก๊ส แล้วก็คูณกับ อาร์ ที ครับ R ก็เป็นค่าคงที่ใช่ไหมโอเคนะครับก็จะอยู่แบบนี้ครับแล้วก็แปลงต่อครับแปลงเพื่อให้ได้ตัวแปรความหนาแน่นขึ้นมานะซึ่งความหนาแน่นเนี่ยครับเขียนเป็นตัวแปร D D นะครับหรือความหนาแน่นเนี่ยเท่ากับมวลครับหารด้วยปริมาตรครับอันนี้นะครับคือความหนาแน่นนะเราก็แปลงสูตรหน่อยครับอันนี้พี่ขอเขียนเป็นตัว M ตัวเดียวนะ จะได้เขียนง่ายๆนะครับมวลโมเลกุลนะครับพี่เขียนเป็นตัว M ตัวเดียวนะครับ พี่ก็เอาตัว V ตรงนี้นะครับตัว V ตรงนี้นะ ตัว V ครับย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง เอาไปหารครับกับมวล โอเคไหมอันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนมวลโมเลกุลนะ แล้วคูณกับ อาร์ ที ครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับพี่ย้ายตัว V เนี่ยไปย้ายฝั่งนี้เฉยๆนะก็ต้องเป็นตัวหารตรงนี้นะครับโอเคครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือความหนาแน่นครับ G ส่วน V นะ โอเคนะครับเขียนได้เป็นความหนาแน่นครับ แบบนี้ครับสามารถบอกได้ไหมครับว่าความหนาแน่นกับอุณหภูมิเนี่ยแนวโน้มมันเป็นยังไงครับในเมื่อมันอยู่ฝั่งสมการฝั่งเดียวกันนะครับดังนั้นอุณหภูมิกับความหนาแน่นเนี่ยจะต้องแปรผกผันกันครับความหนาแน่นนะครับแปรผกผันกับอุณหภูมินะโอเคนะครับดังนั้นครับตรงนี้เขาบอกว่าความหนาแน่นลดลงเหลือครึ่งหนึ่งใช่หรือเปล่าครับดูดีครับหลักการเดิมในเมื่อตัวแปร t ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็คือต้องใส่ตัวเลขของอุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะในเมื่ออุณหภูมิครับเพิ่มขึ้นมาครับเพิ่มขึ้นมานะ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าดังนั้นความหนาแน่นเนี่ยควรจะลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับไม่ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะโอเคไหมครับเพราะสูตรเนี่ยครับมันก็เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่ามีการแปลงตัวแปรนิดหน่อยแต่สูตรเหมือนเดิมนะครับดังนั้นความหนาแน่นเนี่ยควรจะลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าครับตามการที่เราแทนค่านะครับอุณหภูมิหน่วยเคลวินลงไปนะอันนี้ก็เลยผิดนะครับ โอเคนะครับก็ต้องใช้หน่วยเคลวินในการแทนค่าเหมือนเดิมนะ ส่วนข้อสามครับข้อสามบอกว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าอันนี้ครับที่มาของมันเนี่ยเราต้องดูจากสูตรนี้ครับสูตรที่เกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์นะครับพลังงานจลน์ครับเขียนได้เป็น อี เค ครับตรงนี้นะ สูตรของมันครับจะเป็นสามส่วนสอง เค บี แล้วก็คูณกับอุณหภูมิครับอันนี้นะครับเป็นสูตรของพลังงานจลน์นะ อี เค ก็คือพลังงานจลน์ใช่ไหมทีนี้ครับสูตรตรงนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ครับที่เราต้องสนใจคือพลังงานจลน์พลังงานจลน์นะครับแปรผันตรงครับกับอุณหภูมิซึ่งตรงนี้สูตรของมันครับต้องแทนค่าด้วยหน่วยเคลวินเหมือน พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เลยครับเห็นไหมอันนี้นะครับต้องแทนค่าด้วยหน่วยเคลวินนะ ดังนั้นในเมื่อ ตัวอุณหภูมินะครับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าพลังงานจลน์ก็ควรจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเหมือนกันครับข้อสามก็เลยถูกนะโอเคนะครับอันนี้ก็รู้ไว้นะครับอุณหภูมิเนี่ยที่ใช้แทนค่าในสูตรนี้นะครับเป็นหน่วยเคลวินเหมือนกันนะเหมือนกับ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับดังนั้นตัวเลขที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสองร้อยเก้าสิบแปดเพิ่มมาเป็นสามร้อยยี่สิบสามครับก็คือเพิ่มมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าครับดังนั้นพลังงานจลน์เนี่ยก็ควรจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเหมือนกันนะข้อสามก็ถูกนะครับโอเคครับข้อนี้นะครับที่ผิดก็เลยเป็นข้อหนึ่งและสองครับต่อช้อยแรกนะ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้สองช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หกนะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบเก้าวิชาสามัญและแพทสองนะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียนสามปีครับภายในสามปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับในสามปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับในสามปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทาง Fanpage นะครับหรือว่า แอดมานะครับที่ Line ไอ ดี megachem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ